The Hunt Shop บริการเติมเงินเกมมือถือมากมายไม่ว่าจะเป็นเกม Genshin PUBG Free Fire เดี๋ยวผมจะขึ้นแพ็กเกจให้ดูนะฮะ นี่เลย คนไหนที่สนใจแพ็กเกจต่างๆ ที่นอกเหนือจากนี้เนี่ยก็ลองทักไปสอบถามทางร้านได้ โดยการกดคลิกลิงก์ใต้ล่างคลิปเลยนะฮะ Level Up ใครที่กำลังมองหาการ์ดเกมแท้ถูกลิขสิทธิ์พร้อมสอนเล่นหลังการขายแล้วไม่รู้จะหาที่ไหนเนี่ยก็ที่นี่เลย Level Up โคราช เล่นเกมการ์ดให้สนุกแล้วมา Level Up ไปพร้อมกัน นี่คือ King of PVP นะครับ King ที่สู้ได้กับทุก meta นะครับ King ที่สู้ได้กับทุกตัวในเกมบนโลกใบนี้ อดีตนะ กับเมลิโอดุสลอสเวนนะฮะนี่เลย นะแม่เอามาแกงวะเนี่ยวันเนี้ย <laughs> นี่คือจะเอาเมลิโอดัสมาแกงวันนี้ไหมครับ จานหมี เฮ้ย ไม่ได้นะครับ ใครจะเอาเมลูดัสมาแกงไม่มีนะ วันนี้เราจะมาเบิ่มๆใน PVP กันแบบคือลือเลยนะครับ relic หรือว่าของเทพของเมลิโอดัสเนี่ย ก็ได้ทำเสร็จตั้งแต่ไอคลิปก่อนหน้าคลิปเดียเน่แล้ว <laughs> แต่ว่าลองเอาไปเล่น ไม่รอดทุกคนเห็นแบบ damage แรงๆที่ผมพูดไปก่อนหน้านี้พอไปเล่นจริงๆเนี่ย ยืนสนามให้ได้ก่อน แต่ในวันนี้เนี่ย เราอยากจะเอาตัวมันเนี่ย ไปลง PVP อีกรอบหนึ่งคืออยากจะรู้ว่าตูคิดผิดหรือเปล่า แต่ว่าทีมที่เล่นเนี่ยไม่ใช่ทีมเดิมที่ผมเอาไปตุยแล้วนะครับ ทีมเดิมนั้นมีเดียเน่ด้วย ก็อยากจะเอาเมโลดัสเนี่ยยืนคู่กับเดียเน่ไง แต่ไม่เอาดีกว่า วันนี้เราจะมาโชว์เมโลดัสแบบของเทมาเล่นกับเดียเน่เดียเน่ก็โชว์หมดอะดินะครับ มันไม่ได้เนี่ยมาเดี๋ยวเราไปดูทีมกันทุกคนว่าเป็นทีมอะไรนะไปดูกันฮะ เป็นทีมนี้เลยนะครับ ทีม full ปีศาจนะก็จะมีเมลิโอดัสลอสเวนที่ตัวลิงก์เนี่ยเป็นตัวของมาเอลนะเพิ่ม damage ที่สร้างนะครับ ตัวของเมลิโอดัสเนี่ย skill เนี่ยทั้ง2 skill เลยไอ skill นี้โจมตีแล้วก็เพิ่มเกจที่ขั้น2นะครับ skill นี้เป็น skill ไม่สนป้องกันทั้ง 3 ขั้นเลย แต่หลักๆเนี่ยมันไม่ใช่ skill นะครับ skill เป็นแค่แบบเป็นแค่ส่วนเสริมที่ทำให้เมลิโอดัสเนี่ยแรงจาก ulti เพราะว่า ulti เนี่ยจะวัดจากการ์ดของตัวมันเองด้วยใบละ 60%แล้วก็ได้เปรียบธาตุเสมอไม่ว่าเองจะเป็นธาตุอะไร แต่ว่าที่โกงเนี่ยคือ passive นะ passive เนี่ยว่าถูกโจมตีแบบ critical นะ ไม่รู้จะกี่ฮิตก็ตามเนี่ย ถ้าเกิด critical สักฮิตหนึ่งเนี่ย จะเพิ่ม rank การ์ด skill ทุกใบบนมือเลย นี่คือความโกงของตัวมันในอดีตนะครับ เป็นการเพิ่ม rank skill นะ แล้วก็ของเทพออกดาบปีศาจของฟาฟนี ก็คือการเพิ่ม damage ที่สร้าง 10%ต่อเกจไม้ตายของตัวเอง 1 ลูก ถ้ายิ่งมีเกจไม้ตายเยอะก็จะตีแรง skill 2 นี่คือปาดปืดปาดปืดแน่นอนนะครับ เราจะใส่หมวกเป็น king ด้วย นะเห็นไหมมีมงกุฎด้วยโคตรเท่
จัดมาดิ
2ตัวที่เหลือเนี่ยไอตัวเนี้ยเอามาเป็นตัว damage ช่วยตัวนี้นะครับแล้วก็เป็นตัว passive มืดมิดตึบๆด้วยถ้ายิ่งฝ่ายติดมืดมิดตึบๆเนี่ยก็จะโดน damage แรงขึ้นด้วยนะครับเซลดิสตัวนี้เอามาใบเลือดใบฮิวแล้วก็ลดเกรด ulti แต่ว่าตัวมันเนี่ยต้องมีเกรด ulti 4ลูกขึ้นไปซึ่งตัวลิงก์เนี่ยเป็นตัวของซาริเอลเด็กเวนนะครับเป็นลิงก์เป็น gen 2นะเชลเลอร์มีแค่ passive ก็จะเพิ่มอัตราเจาะเกราะ 40% เลยนะให้กับเผ่าปีศาจแล้วก็จะเพิ่ม damage ที่สร้าง 10% ต่อ debuff ด้วยนี่แหละคือความแรงของทีมปีศาจนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันผมจะกินอาหารเป็นโจมตีก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวเราจะเปลี่ยนทีมเล่นกันด้วยวันนี้นะครับจะลองมันทุกทีมอะที่แบบที่คิดไว้อะนะ มาทุกคนเดี๋ยวเราไปลุยกันฮะ ตาที่ 1 เก่งวะเนี่ยเอาเมเรลดัสมาแกงวะเนี่ยเจอกับทีมนางฟ้าโอ้ ตัวเมเรลดัสมาแกงแน่นอนนะทรงนี้ ทีมนางฟ้าจะสู้ได้ยังไงนะครับมาและอย่างเป็นธาตุสีแดงด้วยก็ตุยไปดิจานจังหวะนี้จะเหลืออะไรล่ะครับตีไปก่อนนะครับใช้เซลดิสเนี่ยตีไป ปาดโอ้โหแล้วยังถึกตัวหนาเตอะ นะตัวหนาเตอะแล้วจะจัดการยังไงนี่ยิงแฟนซีไปก่อนหนึ่งทีน้ำคำๆแล้วก็ปาดไป ต้องอย่างนั้นนี่ครับทุกคน นะมา เมลิโอดัสต้องได้โชว์และจังหวะเนี่ยเดี๋ยวรอให้ฝ่ายตี critical มาก่อนนะครับมาเอลน่าจะตีมาหนึ่งทีนะครับแล้วก็มาร์กาเร็ตนะแต่มาร์กาเร็ตน่าจะเปิด buff มาก่อนทำให้มาเอลเนี่ยตีตึงๆไงคือตีแบบแรงๆเลยอ่ะ damage ที่สร้างก็เพิ่มขึ้นมาแล้วก็มาเอลก็โซล่าเล โซล่าเลโอ้ยังเปาะ <laughs> มันจะรอดปะเนี่ยมันจะ รอดปะเนี่ยไม่รู้แหละแต่เมลิโอดัสเนี่ยอยากปาดปืนมากๆเลยเดี๋ยวเรานะครับนี่ก่อนเลยเพิ่มมาตีมาขำๆนะครับพร้อมกับคือตีกดเลยดีกว่าไหมตีกดไปเลยไง แล้วก็ เซลดิสเนี่ยตีไปฮะ ขอเพิ่มเลือดมาก่อนนี่เพิ่มเลือดมาก่อนแล้วก็ปาดปืด <laughs> โคตรแรง ตีโคตรแรงแต่ต้องยืนให้ได้นะน้องฟื้นฟูไม่ได้ ulti พี่มาแล้วด้วย คือเตรียม burst ulti เบิ่มเบิ่มคือลือแล้วล่ะจังหวะนี้ มาเขาก็ล้าง debuff มาอีกแล้ว <laughs> debuff คือมาก็เลยล้าง debuff มาเก่งแล้วก็ไงเปิดโล่ตีมา ตีปกติดีไม่ stun แล้วก็เปิดโล่ ตีปกติดีไม่ stun
Gotcha, bitch.
เฮ้ยมันไม่ได้นะเล่นอย่างเงี้ยเดี๋ยวเราเนี่ยครับนี่เลยใช้เซลดิสนะครับรวมการ์ดมาเฮ้ยจริงๆก็ตีไป3 skill ก็จบๆกันไปเพื่อนนะตีไป3 skill นะครับปาดไปก่อนแล้วก็ลดเกรด ulti ที่อลิซาเบธ ตุยไปเรียบร้อย นะครับเราก็ตีไปปาดนี่แล้ว ปาดปืดปาดปืดแล้วก็ตี โอ้โหเกือบตุยเป็นไงเดี๋ยวนี้ก็โดนใบ้ไปนะครับแต่ว่าเมลิโอดัสเนี่ยคือต้องมาแล้วเปล่าดูการ์ดบนมือผมด้วยเป็นไงการ์ดบนมือเป็น10เป็นล้าน คือเมลิโอดัสเนี่ยต้องมาแล้วจังหวะนี้นะครับต้องได้ใช้แล้วต้องได้โชว์แล้ว ulti เนี่ยเอ้ยบันนะครับบันก็ตีมาบันทอนจิตใจมา1 step ulti ไม่ได้ใช้ด้วย <laughs> แล้วไงมาเอลว่าไงก็ตายไปดิครับผมโอ้โหไม่ได้ใช้ ulti
What the hell?
โอ้ จบแล้ว จบแล้วเพื่อนนะครับ <laughs> เอาเมลิโอดัสมาเก่งวะเนี่ย นะครับเนี่ยเห็นปะ คือมันอะเปาะแบบกระดาษ A4 เลยอะทุกคน นะครับมันจะยืนยังไงไหวอะคือตัวอื่นมันไม่ได้เปาะขนาดมันไง ไป ก็ตีไปที่ไอหมอนี่ก็ตายไปครับผม <laughs> ตูเล่นตัวอื่นก็ได้นี่ไงก็ยิงต่อเลยเรียบร้อยนะอีกฝ่ายก็ GG ในตาแรกนะครับทุกคน ตาต่อไปต้องได้ใช้ ulti ของเมลิโอดัสอย่างนั้นมันอยู่ไม่ได้ นะเมื่อกี้คือสวยๆเลยนะแต่เสียดายโดน stun ของอลิซาเบธนะครับอย่างนั้นนี่คือ burst ulti ยัดหน้าไปแล้วนะ Tentacle Blade นี่ปาดปืด เรียบร้อยนะครับในตาแรกนะครับทุกคน เว้ย GG ตาที่สองนะครับตานี้เราจะลองแบบไม่ได้โฟกัสที่ ulti เราจะ
กูถามมึงจริงๆนะ
เจอทีมนางฟ้าอีกแล้ว เราจะลองปาดปืดนะตูจะปาดปืดทุกตานะครับเดี๋ยวก่อนตาแรกเหมือนเดิมตาม step เด็กแนวของเราก็คืออย่าเพิ่งใช้เมลิโอดัสนะครับใช้ตัวอื่นตีไปก่อนนะ ก็คือเนี่ยตีไปก่อนเลยเอทาลอซ่านะครับแล้วก็ใบไป ตีล่ะตีไปก่อนเลยไอซาริเอลนี่ก็ถึกเปียะถึกเปียะตีไป รู้สึกว่าตูจะเล็งผิดตัว <laughs> ไปเล็ง ตัวของซาริเอลเฉยนะครับจะเล็งมาร์กาเร็ตนะไม่เป็นไรแต่มาร์กาเร็ตเนี่ยน่าจะมีทรามิเอลนะครับ อ่ะตีมาเราจะรอ damage ของนายนะรอบนี้เราจะไม่เน้น ulti นะครับเราจะแบบตีปืดๆเลยจะปาดปืดๆเลย นะเดี๋ยวทุกคนบอกเอ้ยจานเน้น ulti ไปหรือเปล่าตามเมื่อกี้ถ้าเมลิโอดัสปาดไปก็ตุยหมดแล้วใช่เน้น ulti นะครับเพราะเราจะโชว์เมลิโอดัสยังไงแล้วมาตีมาต่อ ขอ critical หน่อยดีเพื่อนโอ้โหคีย์บอร์ดจัดแต่ทุกคนในซาริเอลนี่คีย์บอร์ดเกินว่ะ มาครับเดี๋ยวเรารวมการ์ดไปนะครับนี่เลย <laughs> ตูจะตีเองแหละแล้วก็ ปาดไปเหมือนเดิมนะแต่ตีไปก่อนนี่โอ้โหตายไปเลยครับผมโคตรแรงเพิ่มเลือดมาด้วยแล้วก็ปาดไปติดเชื้อนี่ไงเรา ติดเชื้อไปเลยฟื้นฟูไม่ได้ นะทีนี้แหละเมลิโอดัสของเราเนี่ยก็จะมี ulti แรงเบิ่มเลยทุกคน เรารอเวลานี้มานานแล้ววันที่เมลิโอดัสเนี่ยจะ burst ulti ใส่หน้านายเฮ้ย อย่าเพิ่งโอ้โห ใจเย็นไอ้หนุ่มโอ้โห ยังก่อนบอกเลยอย่าเพิ่งเป็นไงยังถึกอะครับ
It was at this moment that he knew. He fucked up.
โอ้โห คือเจอไม่ได้จริงๆว่ะทุกคนเจอทีมนางฟ้ามันยืนไม่อยู่นะครับ ไป ตีนี่ไงแหละนี่แล้วตีขำๆไปก่อนนะมืดมิด เวนสีตีไปแรงๆแล้วก็ลุกล้ำไงก็แตกไปแล้ว โอ้ตัดไปดีกว่าอีกฝ่ายไม่รอดแล้ว เฮ้ยเฟรนซี ไปฉากหล่อๆไปหน่อยแล้วเมื่อไหร่ตูจะได้เล่นเมลิโอดูส มาเลยเราจะกินเป็นพลังต่อสู้อะครับอยากจะเปิดก่อนมากๆเลยในตานี้นะฮะ นะ มา พลังต่อสู้เจอทีมนางฟ้าอีกแล้วเลยถามจริง โอ้โหแล้วมันจะยืนไหวยังไงล่ะทีมนางฟ้านะ ไหนตัวไหนเอ้าจะออกทำไมอย่าเพิ่งออกดิเพื่อนโอ้โหยังไม่รู้เลย มาทุกคนนะครับในตานี้นะครับตานี้เราจะเปลี่ยนทีมแล้วเราจะใช้เดียนเน่ไงคืออยากจะลองเดียนเน่ก็มาดิครับนะครับใช้เดียนเน่นะ เป็นตัวแบบตัวรับตีนหน่อยนะอย่างนั้นมันอยู่ไม่ได้มาในตานี้นะก็เปิดทอนมาตาม step นะครับแล้วก็เซลดิสเนี่ยปาดปืดไปก่อนคือปาดปืดไปที่เดียนเน่แล้วก็ใบ้ไป ก็ขอนขวงสว่านมาก่อนเลยแล้วก็ไปครับตีไปหนึ่งทีน่าจะใส่ทราเมลปะไม่รู้เลยแต่ก็เอาก่อนเลยหนึ่ง step ไงฟื้นฟูไม่ได้นะครับแล้วก็โดนล็อกอยู่นะครับกับทราเมลนะมาอีกฝ่ายตีมาเลย คือรับตีแน่นอนจังหวะนี้นะ เดียเน่เขาก็เปิดแบบ เปิดขอนขวงสว่านมาหนึ่งทีไงแล้วก็ไปเคซี่ล็อก ตีมาที่เดียเน่นะไม่เข้านะ เดี๋ยวมาดูกันว่าทีมไหนจะ work กว่ากันนะครับนี่ปาดมา critical มาด้วย ก็เพิ่มแรงมา เฮ้ยทีมนี้เข้าเขาอ่ะทีมนี้ส่งมาหรือเปล่าทีมนี้นะครับปาเดียเน่นะครับตีไปก่อนแล้วก็เมลิโอดัสนะฮะตีไปขำๆหนึ่งที ก็เพิ่มเกรด ulti ไปก่อนก็ Chaos Blade หนึ่งที ไม่ค่อยแรงมากนะครับ ประเด็นคือจะเอา ulti แหละแล้วก็ Crazy Lock นี่แหละพร้อมกับเมลิโอดัสนะครับปาดไปปาด เฮ้ยผมว่าทีมนี้มาว่ะทีมนี้มานะครับเมลิโอดัสเราโคตรแรงนะครับแถมมีตัว taunt อย่างเดียเน่ด้วยนะครับอีกฝ่ายก็คือตีได้แค่เดียเน่เท่านั้นว่ะ มาชัวร์นะทีมนี้นะ ป่านะครับป่าก็ลำเซิงมาหรือเปล่านะครับอลิซาเบธก็ตีมาที่เดียเน่นะครับแต่ว่าไม่เข้าแน่เดียเน่นี่คือตั้ง taunt ตึงๆเลยแล้วก็ป่าปัดมือโอเลียวาโดมาที่เดียเน่ต่อก็ไม่เข้าโอ้ยเข้าอยู่ <laughs> เฮ้ยเข้าอยู่เข้าแรงด้วยแต่ว่าเครซี่โพมิเนสก็ตีมาที่ ตีหมู่มาก็เพิ่มแรงกระจาย นะครับมันถึงเวลาแล้ว มันถึงเวลาที่เราจะต้องโชว์ความแรงความเบิ่มแล้วล่ะทุกคนนะ ไป เมลิโอดัสนะครับ ulti ไปเลยขอเบิ่มเบิ่มคือลือหน่อย ไปขอนขวงสว่านแล้วก็ ulti ขอแรงๆ มาแยกร่างแบบสมจริงโอ้โห1.4 ล้านโคตรแรงอะ1.4 ล้านอะทุกคน damage ตึงๆอะครับ มี damage จากเดียเน่อีกนะครับ damage ที่สร้างคือแบบแรงเบิ่ม นะเฮ้ยทีมนี้มา โอเลวาโดมาที่เดียเน่ก็ยังก่อนเดียเน่เริ่มถึกแล้วเอาจะกดคลิกขวาออกเกมทำไมอะ <laughs> งงไปตีไปคิดว่าจบนะจบแล้วไม่ใช่คิดว่ามันจบแล้วทุกคน นี่ไงละก็ปิดฉากไป แบบสมจริงอวตารไตรภาคก็เรียบร้อย ตีดอกละเป็นแสนจังหวะนี้โอเลโนกาชิเรียบร้อยนะครับตานี้นะในตาสุดท้ายในวันนี้ มาครับเจอกับทีมบันว่ะแล้วก็มีโกเทอร์ด้วยโอ้โหเปิดก่อนไปเลย เปิดก่อนไปเลยเพื่อน นะแต่ว่าจะเปิดก่อนผมเนี่ยคือเองเนี่ยต้องไว้หน้าดัดผมด้วยนะครับก็คืออย่าเพิ่งตีดัดผมตาย <laughs> นะถ้าตีดัดผมตายเนี่ยเดียเน่มันจะได้โชว์ไงมันคือไม่ได้ไงนะครับนายต้องแบบต้องอย่าเพิ่งตีดัดผมนะ <laughs> ขอแค่นี้เละ คิริคอนไปโอ้โหใบมาวะโอ้โหใช้ skill buff ไม่ได้ด้วยก็ตึงแล้วก็โอ้โหคิริคอนนั่นแหละครับผมเพิ่มมาโอ้โห คือขั้น2ไม่ได้ใช้ด้วยนะประเด็น คือขั้น2เนี่ยไม่ได้ใช้ด้วยไง นะ โอ้โหไม่มันขนาดนั้นนะเพื่อนนายทำแบบอย่างนั้นมันไม่ได้นะ ไปฮะนี่เลยเดียเน่นะตั้ง taunt ไปแล้วก็ตีไปที่โกเทอร์ทุกคน นะไหนดูหน่อยว่าตัวไหนเนี่ยใส่ทรามิเอลโกเทอร์หรือเปล่า โกเทอร์ไม่ใช่นะครับไปเดี๋ยวเราตีไปนะครับ ตั้ง taunt มาก่อน ให้เมเรียวดัสเรายืนก่อนแล้วก็คาเลซี่ล็อกนี่นะขำๆหนึ่งทีแล้วก็ปาดปืดโอเคปาดปืดไปหนึ่งทีไง คือไม่ให้ฮิวไง นะ โอ้ลดขั้นการ์ดด้วยเอาเรื่องเกิน อย่าบอกนะว่านายแบบกดโกเทอร์ทุก turn เลยแหละ กูถามจริง
ไอ้สอง
นะ อ่ะสงสัยจะไม่ได้เล่นเมลิโอดัสแล้วแหละจังหวะนี้ โอ้โหถ้ามันจะใบ้ทุกตาอย่างนี้นะมันไม่ได้เล่นนะ แล้วก็ตีที่เดียเน่ว่าไงยังโกนแล้วเดียเน่ไหนคือการ์ดโจมตีพี่วะเนี่ย เดียเน่การ์ดโจมตีหนูหายไปไหนนี่ อ่ะนี่เลยทุกคนเล่นอย่างนี้ดีกว่าไหม นี่อ่ะ ดีเลย ถอนมา ulti พี่มาแล้วบอกเลยมาครับเฮ้ยอย่าบอกว่าโกเทอร์เอาอีกแล้วเหรอโกเทอร์มี skill ทุกตาเลยเหรอทำจริงมันมี skill ทุกตาไม่ได้นะโอ้โห ดูถามจริง คือมี skill ทุกตาเลยเลย อ่ะบันโอ้โหบันเริ่มแรงบันเริ่มแรงแล้วแต่ก็ฮิวเลือดขึ้นมาก่อนหนึ่ง step แล้วก็โกเทอร์ครับผมตีมาที่เดียนเน่นะครับลดเกต ulti ด้วย อะไรกันครับเนี่ยถามจริงปาดไป คือตูต้องได้เล่นและต้องได้ใช้แล้วนะอย่างนั้นมันอยู่ไม่ได้อ่ะเดี๋ยวก่อนตีไปก่อนอ่ะนี่ไงตีไปแล้วก็ ตีไปต่อนะครับ เดียนเน่เนี่ยก็ตีไปเลยไม่รอช้าแล้ว critical พี่อยู่ไหนเนี่ย critical ไม่ออกเลยเหรอทำจริงแล้วก็ไปฮะ กระนำเคลซี่ล็อกนี่แล้วไปก่อนเลยหนึ่งลูก มา ulti ต้องมาแล้วจังหวะนี้โกเทอร์อย่าบอกว่าโกเทอร์เอาอีกแล้วโกเทอร์จะติดทุกตาไม่ได้ นะครับต้องให้ผมแบบได้เกิด ulti หน่อย นะโกเทอร์ว่าไงอีกฝ่ายรวมการ์ดของเมอร์ลินมาเฮ้ยรวมหรือเปล่าอีสปอร์ตหรือเปล่าเรา เฮ้ยเราเริ่มอีสปอร์ตแล้วนะเรานะ ก็มา ตีมายังไง อย่าพึ่งนั่นแหละครับผมก็เพิ่มขั้นการ์ดมา2ไงเฮ้ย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 บันโอ้โห เฮ้ยบันมันตีแรงขนาดนี้เลยเหรอ มันแรงเกินอ่ะมันแรงเกินไปหรือเปล่าเกินปุยมุ้ยอ่ะความแรงเดี๋ยวเรานะครับใช้เมลิโอดัสนะครับตีไป นะ2ใบอย่างนี้เลย ลองปาดไหมลองปาดไปหน่อย นะครับ ยิ้มมา หนึ่งที โอ้โหไม่ critical เลยถามจริง นี่ critical เลยเว้ยเมลิโอดัสไปไม่สนป้องกัน
กูผิดอะไรเนี่ย
ไอ้เฮียไม่ critical เลยอ่ะ เฮ้ย ถ้า critical นี่บันนี่หายไปแล้วนะเมื่อกี้ What the fuck โอ้ตูแตกโอ้ดวงระดับพระกาฬจักรวาลกาแล็กซี่หรือเปล่าดวงขนาดนี้ว่าไงแล้ว ตีตัวอื่นไหม นะครับ ว่าไง บัน ulti มาแล้วก็ GG easy ดิยังหวะนี้ โอเคครับผมนะครับวันนี้ก็ลงให้ดูประมาณนี้แล้วกัน ไม่รอด <laughs> อย่าหาเล่นนะครับถ้าไม่มี LR อย่าหาเล่นเด็ดขาดนะครับนี่คือตูเตือนแล้วนะครับไปเล่นเดียนเน่ดีกว่าแล้วก็ดีกว่าเยอะนะเผลอๆไอ้บันก็ดีกว่านะครับ เมลิโอดัสเนี่ยถ้าไม่มี LR หรือว่ายังทำ LR ไม่ได้อย่าหาเล่นนะครับผมให้ rate ตอนนี้เลยนะ2เต็ม10เลยนะครับนี่พูดจริงนะครับอยู่ที่2เต็ม10อย่างน้อย2แต้มเนี่ยก็เป็น ulti ที่แรงล้านหนึ่งนะฮะแต่ที่เหลือเนี่ยถ้าได้โดนเปิดก่อนด้วยนะโอ้โหยังหวังได้เล่นนะครับปอกเป็นขี้เลย <laughs> ปอกเป็นกระดาษเลยนะเผลอๆนี่แบบตัวอื่นน่ะไอป่าเขียวตัวเก่าอ่ะยังมีความถึกมากกว่าอีกนะครับถ้ามายืนคู่กันนะไม่ไหวนะครับตัวนี้ก็นั่นแหละก็ตามนั้นนะตามสภาพใครได้ดู YouTube ท่านอื่นมานะบอกเลยนะถ้ามาเล่นจริงๆอย่างผมเนี่ย stack 5ตาเนี่ยคือเรียวๆเลยนะครับตูแบบเอา5ตามาให้ดูด้วยนี่คือเปลี่ยนทีมให้ดูด้วยนะแถมกินพลังต่อสู้มาให้ดูด้วยเป็นไง สภาพนะครับ โอเคทุกคนวันนี้ก็มีประมาณนี้แล้วกันนะใครที่ชอบคลิปนี้ก็ฝากทุกคนกดไลค์กด Subscribe แล้วก็ฝากกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะเพื่อไม่พลาดคลิปผมนะส่วนคลิปหน้าเป็นคลิปไลค์ก็อย่าลืมติดตามไปด้วยนะส่วนวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนแล้วมาในคลิปหน้ากับเกม7บาท8บาท9บาทสวัสดีครับผม